นะครับผมสำหรับใครที่ใช้ Finnomena นะครับผม Finnomena มีแจกนะครับผมตัวฟินนะครับผมแค่คุณเปิดใช้งานกดเข้าไปในแอปเนี่ยแหละครับผมธรรมดาทั่วไปแหละครับ เอ่อแล้วก็มีตัวรอกดรับนะครับผมก็ตรงนี้เปิดใช้งานฟินนะครับผมคุณก็กดเข้าไปเลยครับตรงๆเลยครับผมจากนั้นเสร็จปุ๊บกดรับเลยนะครับหมดเขตภายใน ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับผม กดรับเสร็จปุ๊บนะขั้นตอนทั้งหมดมันก็มีรับฟินเมื่อลงทุนกองทุนรวม ห้าพัน บาทนะครับผมแล้วก็คริปโตสวายสวายต้องลิ้นพันอย่างเงี้ย Survival Guide นะครับผม ลงมาให้แล้วนะเทคนิคการหาโอกาสในโลกคริปโตที่ไม่มีโอกาสได้รับนะครับนี่ก็เป็นคู่มือนะครับที่สามารถดาวน์โหลดได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็ เดี๋ยวเอามาพูดให้ฟังดีกว่าจริงแล้วจะบอกว่าคู่มือของเขานั้น ก็ เดี๋ยวนะกูดาวน์โหลดไปตรงไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอแล้วฟินอีบุ๊ก เดี๋ยวผมแชร์เข้าไปใน Telegram นะครับผมสำหรับใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดู Telegram ผมได้นะครับผม Telegram กลุ่มเรานั้นค่อนข้างที่จะสบุกสวีนะครับผมคุยคุยนะครับผมไปเรื่อยๆฮะ ก็สำหรับใครสนใจก็ลองดูได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับผมแน่นอนนะครับคนที่ไม่มีแอปพลิเคชันนะครับผมก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะครับแล้วก็ไปเลือกที่ Fin Wallet นะครับผมแล้วก็รับคูปองนะครับแค่นั้นเองนะฮะจบแล้วครับส่วน Finnomena กองทุนอันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องกองทุนเท่าไหร่นะครับว่าโยกเงินไปเยอะพอสมควรนะครับผมก็ค่อยว่ากันนะฮะในเวลาโอกาสที่ชาติต้องการนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ